ค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองหล่อๆนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ รถกระบะคันนี้ค่ะเป็น Isuzu All New รถปี 2013 ค่ะ เครื่อง 2.5 Highlander นะคะ มีกล้องหลังด้วยค่ะทุกท่าน เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์ 140,000 โลค่ะ เครื่องดีเซล 2,500 ซีซีนะคะ ตัวท็อปค่ะทุกท่าน เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สีสวยตลอดทั้งคันค่ะ เล่มพร้อมสภาพพร้อมขับใช้งานได้ยาวๆ ซื้อไปใช้คุ้มค่านะคะทุกท่านเหมือนซื้อป้ายแดงเลยนะคะ ราคาคันนี้ 219,000 บาทค่ะ Isuzu All New นะคะ ปี 13 เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ ได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารกันนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ